สวัสดีครับวันนี้ใน Shadowverse นะก็จะเป็น deck Earth Rune นะ ซึ่งก็จะเป็น deck Anti Aggro ซะส่วนมาก โดยเรามี Win Condition ถ้าเราเจอ matchup Control ก็คือ Path to Purgatory ซึ่งเราจะ generate อ่า Shadow ได้จากพวก Golem ทั้งหลาย แล้วก็เราอาจจะยก Iron Smelter แล้วก็ลงใหม่ นั่นคงทำได้ไม่กี่ที เอการ์ดจากเลบี้อะไรพวกนี้ก็จะให้ Shadow เราได้เหมือนกัน พวกการ summon นี่ก็จะให้ Shadow ได้สองต่อเหมือนกัน ถ้าเป็นไปได้ผมจะไม่อยากให้ถึงขั้นว่าเราต้องใช้ Path เพื่อที่จะชนะ ก็เดี๋ยวไปลองลุยกันดูเลย เป็นฟอร์เต้
手加減なしよ。
ต้องคิดยังไงถึงจะเล่น
本気でいくわ。
Dragon ตอนนี้
私は天空の覇者、ダークドラグーン。
ผมไม่รู้เลยว่าเขาจะเป็น deck อะไร ผมเดาว่าน่าจะเป็น aggro แบบถ้าจะมีคนเล่น Dragon ตอนนี้คงเป็น aggro แหละว่าตอนนี้ meta เละเทะไหม ส่วนมากจะเป็น deck aggro แบบไม่คิดหน้าคิดหลังอะไรแบบนี้เต็มไปหมด
戦うのってやばいよね。
そんな。
戦うのってやばいよね。
そんな。
แบบนี้แย่เราอยู่ผมว่าผมจะยังไม่ใช้ Summon Ice Form และพยายามทำอย่างอื่นก่อน แล้วใช้ Ice Form ตอนหลังๆ ซึ่งจริงๆอาจจะกลับกันหรือเปล่าเราควรจะใช้ Ice Form ก่อน เพราะว่าเราหาวอร์ดอย่างอื่นได้ตอนหลังๆ
戦うのってやばいよね。
เราใช้สลามิตี้แก้สกอร่าได้ไม่เป็นปัญหา
これで決めるわ。
ปล่อยเขาโวสกอร่าเราก็แก้ได้ turn หน้าเป็น turn ที่ควรใช้ Summon Ice Form turn ต่อไปจะได้สลามิตี้แต่ว่าเขาดึงฟอร์เต้มาแล้ว
私をこの程度と侮るなよ。
โอเคเขาโวสกอร่า
ああ、戦いなんてくだらない。
ตีหน้า ตีหน้า ผมว่านี่จะดีพอ แล้วเขาจะไม่มี Dance of Death เขามี Dance of Death นี่ ถ้าสมมติเธอนี้เขา Dance of Death เธอหน้า Forte มันจะแย่มากเขา Dance of Death มาเราต้อง Curse สวน แล้วเขาก็จะ Forte ลงมา
さて、本気を見せようか。
แปลว่าเขามี Dance of Death ไม่มี นี่เธอหน้าเขายัง Forte เราไม่ตาย เขา Forte แค่ห้า
我が聖域に何用だ。
เขามี Forte แล้วแน่ๆงั้นเธอหน้าต้อง heal แล้วก็เสก Forte ให้เป็น Golem ใช่ไหมมันเป็น Golem
一気に駆け抜けるよ。
เพลย์ Golem อันนี้มันยังถือว่าไล่สามเลยนะ เดี๋ยวผมฮิวก่อน เพราะเธอนี้เราต้องฮิวแน่ๆ
この薬を飲みなよ。
อุ้ย ยังถือว่าไล่สามอยู่ไม่งั้นเราฆ่าได้
ああ、明日の私に期待ね。
เธอนี้น่าจะ Forte แล้วมั้ง
戦うのってやばいよね。我が暗黒の翼、
ฟอร์เต้
落としてみよ。
そんな。
แล้วว่าผมต้อง Calamity แล้วก็วอร์ดขึ้นมา ผมจะโวไอ้ตัว บอร์ดนะ
覚悟はいいかしら。
เผื่อว่าเขามี Forte อีกใบแล้วก็ Blessing
肉体労働は苦手だな。
ไม่รู้ว่าใส่ Demonic Strike ด้วยหรือเปล่า แต่เราทำอะไรไม่ได้นะ ถ้าเขามี Demonic Strike
さて、仕事しますか。
ต้องรีบเลสให้เร็วที่สุด ถ้าเกิดจั่วไม่ได้การ์ดฮิว
へえ、
知りたいの、
結構すごいね。
すべて。
ว่าว่า Demonic Strike ปิดเกมนี้ได้
これで終わりよ。
もっと実験。肉体労働は苦手だな。
เรายังใช้สอง turn อยู่ดี โอ้ได้การ์ดฮิวได้ไหมนะ แต่เขาใส่ Demonic Strike เขาจะใส่กี่ใบ สอง ว่าน่าจะสอง โอ้โห
こ の薬を飲みなよ。
Good luck Have fun
ね、肉体労働は苦手だな。
เรายังเกือบไม่ชนะขนาดเป็น matchup ที่เราควรจะได้เปรียบ
敗北を認めよう。
Rune Rune หวังว่าเราจะไม่เจอดีชิปดีชิปเป็น matchup ที่
手加減なしよ。本気でいくわ。
ชนะได้ยาก
さて、始めましょうか。
โกรไม่ใช่การ์ดที่ดี ใน matchup นี้ สมมุติถ้าเราเจอดาเลียเราจะไม่อยากยกไอ้ ดอปสองที่มันลดค่าไล่สอง จำชื่อไม่ได้ทีน่าจะเครกถ้าจำไม่ผิด
俺が何とかしないと。
ไหนดูซิเครกแค่ เครก
迷惑かけてごめん。
โกร โอ้ ทำไมก็ถึงยังใส่โกรอยู่ แบบจาก meta ตอนนี้เป็น meta ไม่น่าใส่โกรมากๆนะผมว่า
俺が何とかしないと。
すっごい魔法、試してみようっと。
เขาไม่ได้เอาเครกลดเอ๊ะเขาเอาเครกลดอย่างอื่นไม่ได้ลดไอ้ Witch นั่นไม่ดีแน่ๆผมว่าผมอาจจะต้อง โยกเครกไป เพราะยังไงถ้าเขามีดาเลียเขาดาเลีย turn หน้าได้แล้วอยู่ดีเพราะตอนนี้ถ้าเครกสองตัวมันลดดาเลียให้ดาเลียจะไล่สี่ ซึ่งน่าจะแย่อยู่เพราะว่าเขาเครกแล้วค่อยดาเลียได้ ว่าเราจะยิ่งปวดหัวกับบอร์ดที่ไม่ดี
一回の失敗じゃめげないよ。
งั้นอย่ายกดีกว่า ยกไป จะหายนะได้ อีกเฟสที่เล่นได้ก็คือยกเอ Red Hot ขึ้นมาแทนและเก็บ Flight of Magic
わしはしがない魔法使いじゃよ。
これで決めるわ。
若い頃を思い出すわい。
น่ายิงหน้าเราไว้ตามสูตร งั้นเธอหน้าผมจะ อาชิมิตโปรตีหรือไม่ก็ยกเรดฮอตแล้วก็ เอ็กโซซิสมันได้ อ้าวเจอฮิวนะว่าเราได้สี่นะ เกือบห้าแล้วจากการฮิว
この薬を飲みなよ。これで決めるわ。もっと実験、肉体労働は苦手だな。
老いぼれにはここが限界じゃのう。
จะลงเอิร์ธเลยดีไหม ถ้าตอนนี้ช่องมันเยอะ หมายถึงการ์ดบนบอร์ดเราเยอะ แล้วเราไม่มีช่องลง
今日のところはこんなものかな。
ดาเลียไล่สอง
俺が何とかしないと。
ดาเลียไล่ศูนย์ ไม่มีดาเลีย เล่นยังไงให้ไม่ได้ดา
許されざる実験を始めよう。
เบบี้เบส
覚悟はいいかしら。
命を冒涜し見せてもらおう。
น่าเสียดายมากเลยที่มันจะกินเรดฮอต
命の秘密を、命の秘密を、命の秘密を。
เกมนี้น่าจะสบายใบนี้ไม่ใช่ดาเลียนะ แล้วถ้าเขาจวดได้ดาเลียตอนนี้มันก็สายไปแล้ว
私は貴様らを許容しない。
ま、
ฮะ
あたしに任せておきなさいって。
แล้วทำไม ทำไมเขาไม่ดาเลีย เขารออะไร เนี่ยเขากลัวชนะ เลยรอกัน
覚悟はいいかしら。
ให้ตัวเองเสียเปรียบก่อนแล้วค่อยเล่นมา
みんなまとめてぶっ飛ばすわよ。
これが代償か。
กลัวชนะก็มี ไม่ได้มีแค่กลัวแพ้
ダメ。
すっごい魔法、試してみようっと。
ちょっと調子が悪かっただけ。これで終わりよ。
สิ่งที่แย่คือเรารู้แล้วว่าเขาไล่การ์ดหมดมือเพราะว่าเขาไม่มีดาเลียอีกใบ
一回の失敗じゃめげないよ。
นึ่งเขาอาจจะดาเลียโดนดาเลียได้เรายังไม่มีสลามิตี้
私の負けね。
ฮ่าฮ่าแต่ผมคิดว่า deck นี้โอเคใน meta นี้ เพราะว่าผมเล่นประมาณ ยี่สิบ ตา ผมเจอ aggro ประมาณ สิบเจ็ด ตา แล้วก็ดีชิปสามตา หรือไม่ก็ deck ประมาณดีชิปแบบถ้าไม่ใช่ดีชิปก็จะเป็น deck combo แบบโลภมากๆ แล้วก็ combo ทีเดียวตายได้งั้นเราไม่ควรจะสนใจที่จะแบบจัด deck ที่จะชนะทุกอย่างได้นะ ตอนนี้เพราะมันเป็นไปไม่ได้ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนมากผมที่ติดตามชมครับ เอาไว้พบกันใหม่คราวหน้าผมสวัสดีครับ